เมื่อครั้งอดีตในยุทธภพมีนักดาบอยู่ผู้หนึ่ง ยอมละทิ้งอาชีพเดิมเพื่อแต่งงานกับหญิงอันเป็นที่รัก โดยไม่คาดคิดว่าจะมีวายุเหลืองพัดผ่านเข้ามาในเมืองทำให้ภรรยาล้มป่วยและจากไป บุตรชายก็เริ่มล้มป่วยด้วยเช่นกัน ชายผู้นั้นได้ยินว่าภูเขามีพระโพธิสัตว์รูปหนึ่ง สามารถรักษาโรคลมคลั่งได้ จึงพาบุตรชายเสาะหาเทือกเขาวายุเหลืองจนพบ พวกเขาขอพำนักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านสยบวายุ เด็กน้อยพักรักษาตัว ส่วนชายผู้นั้นไปค้นหาร่องรอยของพระโพธิสัตว์ วันหนึ่ง ชายผู้นั้นเดินผ่านบ่อน้ำแห้งขอดนอกหมู่บ้าน และได้ยินเสียงเสือคำรามดังแว่วมา เขาจึงลงไปดูในบ่อน้ำ พบว่าที่แท้มีอีกดินแดนหนึ่งซ่อนอยู่ มีเสือร้ายที่ได้รับบาดเจ็บตัวหนึ่งกำลังฝึกตนอยู่ที่ก้นบ่อน้ำ เสือร้ายบอกกล่าวชายผู้นั้นว่า เดิมเขาเป็นเทพยักษ์บนภูเขา เหล่าหมอผีในหมู่บ้านก็ได้รับการปกปักรักษาจากเขาเช่นกัน และในหุบเขายังมีวัดที่ชาวบ้านสร้างขึ้นเพื่อตนอีกด้วย เขากล่าวว่าปีศาจที่พัดกระพือวายุเหลืองนั้นลอบโจมตีเขาและยึดครองวัดของเขาไป เขาจึงได้ตกอยู่ในสภาพน่าสังเวชเช่นนี้ ชายผู้นั้นกึ่งเชื่อกึ่งสงสัย ทว่าหลังจากสอบถามไปทั่ว เรื่องเกี่ยวกับหมอผีและวัดล้วนได้รับการยืนยันข้อเท็จจริง จึงพาบุตรชายมาให้เทพยักษ์ตรวจดูอาการ เทพยักษ์กรอกน้ำลงไปในน้ำเต้ารูปร่างประหลาดจนเต็ม และป้อนให้เด็กน้อยดื่ม จะว่าไปแล้วก็แปลกนัก ตั้งแต่ดื่มน้ำในน้ำเต้า เด็กน้อยก็อาการดีขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งยังกระโดดโลดเต้นได้แล้วด้วย เทพยักษ์กำชับชายผู้นั้นว่า พลังปราณของเขาเสียหายจากลมชั่วร้าย หากได้กินมนุษย์เป็นๆเพื่อเฟื่องฟูอิทธิฤทธิ์ย่อมสามารถหยุดยั้งพายุทราย และรักษาโรคลมคลั่งของเด็กน้อยให้หายเป็นปลิดทิ้งได้แน่ ชายผู้นั้นไม่เต็มใจอย่างที่สุด ทว่าเมื่อเห็นบุตรชายค่อยๆสดใสขึ้น ออกไปเล่นที่ชายหมู่บ้านได้ ทั้งยังคบหาสหายอีกมากมาย จึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ล่อคนเข้าไปในบ่อน้ำเพื่อรักษาเทพยักษ์ นานวันเข้าชาวบ้านค่อยๆรู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อชายผู้นั้นกลับมาที่หมู่บ้าน บุตรชายก็ถูกชาวบ้านผู้เคียดแค้นทุบตีจนสิ้นชีวิตไปแล้ว ชายผู้นั้นนึกเสียใจทั้งแค้นใจตนเองเป็นอย่างยิ่ง จึงดึงดาบที่ผนึกไว้นานหลายปีออกมาและสังหารชาวบ้านทีละคน จากนั้นจึงย่ำไปบนเส้นทางนองเลือดและถูกกลืนหายไปในพายุทรายอันเวิ้งว้าง นักดาบจากจรลีไปที่ใด หลงเหลือไว้เพียงน้ำตาพาโศกสัน สายลมพัดแดนร้างไร้ชีวัน อ้างว้างพลันเปล่าเปลี่ยวสุดเดียวดาย หญ้าขึ้นปกคลุมหมู่บ้านลานวิถี เพียงธุลีผีต้อนรับกับสหาย ใครเล่ารู้บัวงามขมมิคลาย สาลี่หวานนอกกายแต่เปรี้ยวใน บริวารพยัคฆ์